วาเลนไทน์ปีนี้มีแฟนดีๆหรือยัง ถ้ายังไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ครอบครัวคือความรักดีๆของเรา เช่นเดียวกับปายที่ได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง เฟซบุ๊ก พร้อมรูปถ่ายคู่กับแม่เบนว่า วันแห่งความรักฉันมีให้เธอทุกวัน ไม่ว่าอาทิตย์ถึงจันทร์ ไม่ว่าจะวันไหนๆ Happy Valentine Day 사랑해요 ยายเบน แฟนคลับต่างกดหัวใจให้รัวๆ พร้อมคอมเมนต์ว่าน่ารักมากๆเลยจ้า แล้ววาเลนไทน์ปีนี้นะคะ นุ๊กปายและโจธวัชชัยเขาก็อยู่ด้วยกันนะ มีโมเมนต์สนุกๆ น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนคลับได้เห็นนะคะ ก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะสถานะไหนนะคะ การอยู่ร่วมกันแบ่งปันความรักให้กัน ก็เป็นสถานะที่น่ารักและมีความสุขนะคะ ใครเห็นก็รัก ใครเห็นก็ชอบ แล้วก็ยิ้มตามน้องๆไปด้วยจ้า